ใช้เสียงบำบัดด้วยคลื่นความถี่ ส่งผลต่อคลื่นสมองได้จริงหรือ ร่างกายมนุษย์ทำหน้าที่เหมือนเครื่องดนตรี อวัยวะทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นหนังหรือกระดูก ปลดปล่อยความสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ความรู้นี้สูญหายมาตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบัน วิทยาศาสตร์สมัยใหม่บอกว่าเซลล์เป็นเหมือนถุงเล็กๆที่มีน้ำเค็ม ระบบประสาทและเนื้อเยื่อ มนุษย์โดยเฉลี่ยแล้วมี ห้าสิบ ล้านล้านเซลล์ในร่างกาย และแต่ละเซลล์สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ ดังนั้น เราจะสามารถผลิตกระแสไฟ สามจุดห้า ล้านล้านโวลต์ในร่างกาย และนี่เองทำให้เราสามารถรักษาร่างกายเราเองได้ เมื่อร่างกายไม่สมดุล ป่วย แต่ละส่วนในร่างกายจะสร้างการสั่นสะเทือนบางอย่าง เพื่อทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพสมดุล และสอดคล้องกัน เมื่อทุกส่วนในร่างกายสั่นสะเทือนอย่างสอดคล้องกัน เราเรียกว่า คลื่นความถี่ของสุขภาพที่ดี เมื่อเราใช้ความตั้งใจ ใช้ความตระหนักรู้ ระหว่างที่ร่างกายปลดปล่อยความสั่นสะเทือนหรือกระแสไฟออกมานั้น ก่อให้เกิดผลลัพธ์จากการสั่นสะเทือนนั้นๆ และรวมไปถึงเวลาที่เราเปล่งเสียงออกมาด้วย เราสามารถที่จะใช้เสียงเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่สอดคล้อง โดยสภาวะทางสมองต่างๆจะเปลี่ยนแปลง จากการกระตุ้นสมองทั้งหมด ด้วยเทคนิคที่เรียกว่า Brain Entertainment หรือเสียงบำบัด เพื่อเยียวยารักษาร่างกาย ฉันบอกคุณได้ว่าเสียงสามารถกระตุ้นสมองให้ผลิตคลื่นสมอง คลื่นสมองนี้จะพยายามกำหนดจังหวะให้เข้ากับจังหวะกลอง พูดได้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในสภาพแวดล้อมของเรา คือเสียงบำบัด ผู้นำด้านจิตวิญญาณตั้งแต่โบราณ มักจะใช้เสียงบำบัดเพื่อช่วยให้แต่ละคนขยายความตระหนักรู้ได้ อย่างวัฒนธรรมโบราณของชาวชามาน ใช้กลองหรือดิเจริดู ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีเป่าชนิดหนึ่ง โดยพวกชามานทำจังหวะกลองให้เหมือนกับจังหวะหัวใจ เช่น จังหวะกลองของพวกเขาจะมีความถี่ประมาณ ห้า เฮิรตซ์ นั่นหมายความว่าเขาตีจังหวะกลองให้เท่ากับความเร็วของคลื่นสมองที่เรียกว่า theta สมองจะผลิตคลื่น theta นี้เวลาที่เราหลับฝัน ขณะที่เราตื่นอยู่สมองจะผลิตคลื่นเบต้า แต่ถ้าเราลองให้จังหวะกลองนี้เพื่อทำให้สมองทำงานช้าลง จนสมองเปลี่ยนไปสู่คลื่นอัลฟา คือความถี่ประมาณ สิบสามถึงเก้า เฮิรตซ์ และลดลงเหลือ ห้า เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นความถี่ของคลื่น theta และคงความถี่ให้อยู่อย่างนั้น เราก็จะสามารถเข้าถึงวิถีแห่งชามานได้ เช่นถ้าเราเพิ่มจังหวะกลอง คลื่นสมองจะเคลื่อนไหวไปตามจังหวะ และถ้าเราลดจังหวะกลองให้ช้าลง คลื่นสมองก็จะช้าลงด้วย เราจะรู้การทำงานของคลื่นสมองได้จากการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง คลื่นสมองมีอยู่สี่ระดับ แต่นักบวชชาวทิเบตบอกว่ามันมีมากกว่านั้น เรารู้ว่าคลื่นสมองที่ถูกเรียกว่าแกมมา มีความถี่ของคลื่นอยู่ประมาณ สามสิบถึงหนึ่งร้อย รอบต่อวินาที นักบวชชาวทิเบตบอกว่าถ้าเรารู้วิธีการทำสมาธิอย่างอื่น ความถี่ของสมองน่าจะมากกว่านั้น เราเรียกคลื่นนี้ว่าคลื่นไฮเปอร์แกมมา เราเพิ่งจะตระหนักถึงศักยภาพและความสามารถของเรา ฉันเพิ่งเข้าไปเกี่ยวข้องกับการตรวจสอบคลื่นสมอง เครื่องสามารถจับคลื่นสมองได้แบบเรียลไทม์ เราสามารถปรับเปลี่ยนคลื่นสมองได้ตามผลของคลื่นสมองที่อยู่บนจอ สมองไม่สามารถที่จะผลิตคลื่นแกมมาที่มีความถี่มากกว่า สี่สิบ เฮิรตซ์ได้ นอกเสียจากว่าคุณกำลังเล่นเครื่องดนตรีดิเจอริดู คลื่นความถี่สมองจะขึ้นไปได้สูง บางครั้งการเล่นเครื่องดนตรีโบราณ ก็ช่วยทำให้สภาวะตระหนักรู้ขยายได้ การเล่นกีตาร์หรือเครื่องสายช่วยให้เกิดผลลัพธ์ที่สุขสงบต่อระบบหายใจและหลอดเลือดได้ อาจกล่าวได้ว่า เสียงทำให้ระบบในร่างกายสามารถลำเลียงน้ำไขสันหลังจากกระดูกไขสันหลัง เพื่อทำให้เราตื่นรู้ได้ เสียงไวโอลินทำให้เรามีความรู้สึกเมตตาสงสาร ดังนั้นการฟังหรือเล่นดนตรีเหล่านี้สามารถทำให้สมองมีสติปัญญาได้ เพลงจะกระตุ้นสมองคอร์ปัสคาโลซัม ซึ่งเป็นส่วนที่เชื่อมสมองซีกซ้ายกับซีกขวาเข้าด้วยกัน ทำให้สมองทั้งสองซีกทำงานเชื่อมโยงกัน และทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น คุณลองไปหานักบำบัดด้านเสียง ตีกลอง เป่าดิเจอริดู หรือจะใช้ถ้วยคริสตัล ไม่ก็ขันทิเบต เพื่อสร้างเสียงบำบัดได้เช่นกัน เสียงเหล่านี้เปิดไปสู่อาณาจักรคลื่นความถี่ของเทพ ซึ่งเป็นพลังงานของเทพเพศแม่ ที่ช่วยกล่อมระบบประสาทให้สงบลง ทุกคนมีระบบเมทริกซ์หรือโครงข่ายพลังงานในกายละเอียดของตนเอง นั่นคือจักระและจุดฝังเข็มตามเส้นแนวลมปราณของร่างกายต่างๆ ที่เชื่อมต่อกัน เราต้องรู้ว่าคลื่นความถี่แบบไหนจะเข้าไปกระตุ้นสนามพลังงานเหล่านี้ได้ มันก็เหมือนกับการที่เราเพาะต้นไม้จากเมล็ดนั่นแหละ ร่างกายของคุณก็คือความสั่นสะเทือน ร่างกายสามารถตอบสนองกับเสียง เมื่อตอบสนองแล้วจะปล่อยความสั่นสะเทือน เพื่อให้สอดคล้องกับเสียงนั้นๆ โดยเสียงที่มีความสั่นสะเทือนที่คุณได้ยินนั้น จะไหลผ่านเนื้อเยื่อและน้ำในร่างกายของคุณ ความถี่ที่สั่นสะเทือนนี้ได้เคลื่อนเข้าไปในร่างกาย และทำหน้าที่เหมือนเป็นเทคโนโลยีที่จะทำให้ร่างกายคุณทำงานสอดประสานกลมกลืนกัน วิทยาศาสตร์ทางเสียงนี้ทำให้เราสามารถลดหรือกำจัดโรคไปได้ เรารู้แล้วว่าสสารทุกอย่างจะสั่นสะเทือนเพื่อให้สอดคล้องต่อคลื่นความถี่ หรือเสียงที่เฉพาะเจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น ถ้าอะตอมของเนื้องอกมะเร็งตอบสนองต่อคลื่นความถี่แบบใดแบบหนึ่ง เราก็จะสามารถแยกคลื่นความถี่ของอะตอมในมะเร็ง โดยใช้เครื่องมือทางเสียง เพื่อที่จะสร้างความถี่ที่สอดประสาน เพื่อกำจัดมะเร็งออกไป ตอนนี้กำลังมีการวิจัยเพื่อนำไปสู่การรักษาด้วยเสียงแทนการใช้ยาในอนาคต และนี่คือเทคโนโลยีการใช้เสียงบำบัด ความหวังใหม่ของมนุษย์